คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปการสกัดฝนสะสมด้วยตำแหน่งจุดสถานีเก็บข้อมูลนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะไปที่แถบเครื่องมือนะคะ แล้วก็กดปลั๊กอิน จากนั้นให้เปิดแถบเครื่องมือ Python Console นะคะ แล้วกดตรงนี้นะคะ ก็จะมีหน้าต่างเพิ่มขึ้นมาค่ะ ในการพิมพ์ภาษา Python นะคะ ก็เพื่อความรวดเร็วนะคะ ก็ขออนุญาต Copy นะคะ จากนั้นให้เรากด Run ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วให้เราทำการพิมพ์คำว่า player ลงไปนะคะ จากนั้นให้กด Enter ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วให้เราพิมพ์คำว่า feature ลงไปนะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็ให้ทำการกด Enter ค่ะ มันก็จะได้ในลักษณะนี้ขึ้นมานะคะ นี้ก็จะเป็นข้อค่าที่เราได้มานะคะ จากนั้นเราก็จะมาเขียนโค้ดกันต่อนะคะ โดยเราจะขออนุญาตก๊อปเหมือนเดิมนะคะ เพื่อความรวดเร็วก็ในวงเล็บนี้นะคะ ก็คือไฟล์ของดาวเทียม ทริมที่เราโหลดมานะคะ จากนั้นก็ให้เรากดรันได้เลยค่ะ ตอนนี้ข้อมูลจุดสถานีของเราก็เป็นข้อมูลเวกเตอร์อยู่นะคะ เราก็จะโหลดข้อมูลเข้ามาทั้ง ยี่สิบเจ็ด จุดเลยนะคะ ก็จะขออนุญาตก๊อปเหมือนเดิมนะคะ ให้เราลองแค่ print ไอ ดี ก่อนนะคะ จากนั้นให้เราลองกดรันดูก่อนนะคะ นี่นะคะก็คือค่าทั้ง ยี่สิบเจ็ด สถานีของเรานะคะ ก็เข้ามาแล้วนะคะ อันนี้ค่ามันน้อยนะคะ ถ้าค่ามีมากกว่านี้เป็นหลักร้อยนะคะ ก็จะทำให้เกิดการล่าช้าในการรันข้อมูลหรือเกิดการผิดพลาดในการรันข้อมูลได้ค่ะ ค่ะเรามาในตอนต่อไปกันเลยนะคะ เราจะ return ค่าพิกัดของสถานีโดยการพิมพ์โค้ดเข้าไปนะคะ ค่าพิกัดนี้ก็คือค่า x y นะคะ ก็ขออนุญาตก็เหมือนเดิมนะคะเราก็ทำการใส่ตรงนี้เพิ่มเข้าไปนะคะ จากนั้นให้ลองรันดูนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นค่าพิกัดสถานีและก็ค่า x y นะคะ เราจะใช้ค่า x y ตรงนี้นะคะ ไปใช้ในการสกัดค่าฝนของพายุปาบึกนะคะ โดยการพิมพ์โค้ดเพิ่มลงไปนะคะก็ขออนุญาตก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ทำการใส่ค่าปริ้นเพิ่มเข้าไปนะคะ นั้นให้เราลองรันดูนะคะ ก็จะขึ้นมาในลักษณะนี้นะคะ ก็จะมีค่าตำแหน่งพิกัด x y แล้วก็ค่าปริมาณน้ำฝนของแต่ละสถานีนะคะ ที่ขึ้น true ข้างหลังนี้นะคะ true ก็หมายถึงเราหาพื้นที่เจอนะ ถ้าขึ้น false ก็คือหาข้อมูล raster ไม่เจอนะคะ แต่ในที่นี้ข้อมูลก็คือขึ้น true หมดเลยนะคะ ที่เราใช้ฟังก์ชัน var เข้ามาช่วยนะคะ var ก็คือผลสะสมของตำแหน่งที่ตกกับสถานีก็คือค่าพิกเซลนะคะ ต่อไปเราจะเรียกค่าในคอนโซลตรงนี้ไปเก็บไว้นะคะ ก็ขออนุญาตก๊อปเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นให้ลองกดรันดูนะคะ ก็จะมาเป็นโค้ดเหมือนเดิมนะคะ ก็ขออนุญาตกดโค้ดเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นไดรฟ์ที่เราจัดเก็บไว้นะคะ จากนั้นให้เราลองรันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปเช็คกันในแท็กไฟล์อีกทีนะคะ แล้วเราก็จะเข้าไปในโฟลเดอร์ของเราดูนะคะว่ามีไหมมันก็จะขึ้นมาในลักษณะนี้นะคะ ก็จะมีค่าตำแหน่งนะคะ ค่าพิกัด x y แล้วก็ค่าที่เราสกัดออกมานะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ